มึงจิบเขาวะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกะเทยไทบ้าน อีสานมักเลาะ ตอนนี้อยู่ในช่วงอีสานหิวหอยค่ะ
มันหลายมากรอ อย่าว่าอีสานมันหลายเลย
แล้วเบิ่งเว้าสวนกันอยู่
เอาอัดระเบิด
ยังสิอัดอยู่ยังว่าไลฟ์สด
แล้วเลยเด้
โอ้ตายห่า
เว้าโลดว่าเป็นหยังครับ
สาวแม่มาก
เอาจำกับน้ำตำบักหุ่ง
เอา
บอกกูกินนะกูจะกินข้าวตอน
เธอสิว่ากินปิ่งไดโนเสาร์คือได้คลิปเอาแล้วกินปิ่งไดโนเสาร์
กูเลยกูไปแนมหา
ปลาหมึกค่ะส่งตรงจากเกาหลี
นี่ยังอะไร
กูไปแนมหากี่ปม
อะไรเด้
คอยจะไปจับคนละเขากล่อง
เข้าโลดเลยอะ
ยังมันมินนี่มินกันกินแล้วมันยังจะกินเขาอยู่
กูอยากกินปลาหมึกดิ
โอ้
ก็กินตัวน้องเจ้าของเจ้าจะมาเป็นนี้หยัง
มันก็แหล่ล่ะ
โหดโหดแจกผู้เดียวอยู่กินโลดธรรมดาเราอยู่เดิน
เหมือนผีเลย
กินไม่แห้งไปได้ดอก
เนาะ
อืม
แซ่บเนาะ
บักแตงเบิดเนาะบักแตงบักแตงมันจะเข้ากัน
ทอดไข่หนึ่งใส่แต่สอดกลัว
งอมแมม
ตอนนี้นิดหน่อย
มันไหนได้หน่อย
แค่แต่เกลือ
ทอดไข่เขาเอิ้นทอดไข่อมน้ำมัน
คือหวานเนี่ย ไม่มันว่ะ อืม กินปิ่งไดโนเสาร์
เอาเสียดายก็ยังกินแหน่ไม่เห็นโอ้ยกูที่ไหนยังแบบ
กินอยู่
เรื่องของน้ำแนวก็ยากแต่มันกินยากแหม
ซื้อเพลงได้ยังไงเพลง
ยากอัดไหม
ตอนสำไหล
เออ
เอาเลื่อนเออตักไปมัน
แก้วเนี่ย
คือว่าคือต่างพ่อใหญ่เวียดเพิ่นมาพอดี ก็ยังหัว ลูกชายเพิ่นเพิ่นเพื่อนเข้ามาไหวบ่เคยไหวคนบ่
ไปเจ้าบ่
มันอาย
เสือมันเป็นเสือทีม
ตัว
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โยชิสารักด้วยนะครับ
จ้าสอบหยังจำน้ำปลาแดก
ลืมบอก เขากำลัง